วันที่นาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่63ที่พระพุทธเจ้าในเช้าดาวนอินยาขอถวายสียงสดสัตยายพระสุภาพริษณ์ในวัต่างต่ถวายเป็ยพุทธบูชาธรรมบุญบูชาสังฆบูชาได้อาจนิย่งบูชาละคผู้อาจารย์ทั้งหลายวจีของพระพุทธเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเลื่ได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดซาด้วย ตุมนุเทวดาอมันตาจักะวาเลสุอัตตาเทฉันตุสัดธรรมังมุนิราชสาสินันตุสัดข้ามูขะอังอังเกกาเมจารุเปริกีสีขาระตเตจันตะฤกเกวิมาเนีติเวลาติจะอาเมจตัวะนคะขะเนียเกหะถุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชาลาถาลวิสานี ยะกาภังทาพพนาคาติถันตาสันติเกอิมังเจยังมุนิวาระวัจนังสาธุโอมีสันตุธรรมะสัมมาการะอายามพันตาธรรมะสัมมาการะอายามพันตาธรรมะสัมมาการะอายามพันตาอิมินาสกาเลนะุตทางอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมะอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ

สันสระนังกชามีกำมังตะระนังกชามิตังขังสะระนังกชามิตุติยมปิผู้ดังสะระนังกชามิตุติยมปีดำมังตะระนังกชามิตุติยมปิสังคังสะระนังกชามิตาติยมปิผู้ดังสะระนังกชามิตาติยมปีดำมังสะระนังกชามิตาติยมปิสังคังสะระนังกชามินาทีเมสารนังอันยังผุ้โถเมนสะระนังวะลังยีเตนะสัจจะวะเจนะสุติเมหุงตุสะพัสหา นาติเมศรานังอันยันธรรมโมเมศรานังวะลังอีตีนะจะเจ้าวจีนะสุติเมหงตุสัพพทานาติเมศรานังอันยันธรรมโภเมศรานังวะลังอีตีนะจะเจาวจีนะสุติเมหงตุสัพพธาดุภูริสุภะกวานะตั้งมาคำพุดธูวิชาจารณานสามปะนุสุปตุโลกาวิถุอนุตตะโลภวิสานมัตตาาติปัญหาเรว่มโนสานังพูดถูกวาตี สวา่างคตภวะวตารดมโมสันติโตโกกาลิโกเอพาติโกโมปนานยิโกปะจตังเวทิตาปูวิญญูหิมิติสุปฏิปันโนวะกวตุสาวะปตังโกอายุปฏิปันโนวะกบวตุสาวะปตังโกยาดิปฏิปันโนวะกวตุสาวะปตังโกสามีจิปฏิปันโนวะกบวตุสาวะปตังโกยาติทังจตาริปุริสายุปาณิอัฏาปุริสังฆารา เอกภาพวัตถุสาวกสังกูอานายโยปาวนโยรากินายโยอัญชลีกษระดานโยอนุตตะังปุญญาเขตังโลกัสสตีนาตนะสุยาเนียรภูตานิสมานกตานิปุวานิวายานิวาอันตัิเขสเพวะปูตานุสุมาภะวันตุอาทุปิสักกัจจะสุนันตุภาจิตตังตัสสะหิปูตานิ สา,ม,ามีทาสเขเมตังกะรูระมนุสิยาปะชายาทิวจาะวจะนัตโตจะหินันติเยวะลิงตัสสมาหิเนฆาขะดหาอาปะมัตตาใน <c oughs> กินจีวตังอิทาวะรังวาสัพเคสุวายังรัตนัาปนิตังนาดูตระนางอติตถาวาเทนะอิธรรมปิพุติเลตรนังปนิตัง เอเตนะตัเจนะสุวติหันตุขายาณวิราคางอามาตังปณีตังยาชัดทัตชาคาสะแกมุนีสัมมาหิตุนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิมีธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะตัเจนะสุวติหันตุยามพุทธเสตุปะริวันนเยสุจิงสัมมาทิมานันตะวิกัญญะมาม สมาธินาณะเนสะงโมนะวิชิตีธรรมปีตังเมรุตนังปณีตังเอเตนะสตีนสะนสมุติหงตุยุเยปุภาอันตาสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคาเนยหงตุเตทักขิเนยาสุฆาตัสะสาวกะเยเตสุทินนานิมากลาเนีธรรมปิสังเกตรุตนังปณีตัง เตนะสตะเจนะตุวติวันตุเยสุปุตตามานาสสานินะวิกามิโลโคตามาสานามิเตปติปตาอวตังวิไคหาสลัาธาทูธานิพุตติมุชามานามีธรรมปิสังเกลตังปฏิทังเอตนะสตดเจนะสุวติันตุาติินตาจีโลปาทวีสิตูสิยา ขณิพิวาเตปิอาสัมปกปัมปิโยอณะุปมังสาภุยสังวะนัฏามิโยอริยสัจจานิอาเวจจะปัสสติอิังริสังเกลาตนังปะนีตังเอเตนะตเจนะสุวิตุหงตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติธรรมปีละปันเยนะสุเทสิอานิ ปิตาปิเตหุนติผู้สัพปะมัตตาณเตภวังอาตะมามาทิยันติอีธัรมปิสังเกตนังนาปนิตาเอเตนะตะเจนะสุวติหุนตุสหาวัสสะทัสสะนะสัมปะทายะสายะสุธรรมาชาหิตาภะวันติสัจกายทิฏฐิวิจิกิจจิตตันจะ สีลพตังวาปิยะทิสกินจิจัตุหาปาเยจาวิปมุตโตฌาพิฐานานิหาพระโภคาตุมีธรรปิตังเกลรัตนปณีตานเทเตนะตเจนะตุวเดหมงตุกินจาวิโสกัมังกะโรติปาปะกังอาเยนะวาจายุระเจตสาวา อาภาพูสูตัดสาปฏิชาทายะอาภาพพตาทิ่าปะาทาัศาอุตตาอิธรรมปีสังเกะตะนางปณิตานเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตุว้อหน้าปรกภูมิเพยยถาหุสิตัดเคคิมหานามาเสปัดามตาตเมงคิมเหตัดถูปะมังธรรมะวราอัเทตยิปนิพา นาคามิงปะระารามิตายะอิธัรมปีพุเธรัตนปะปณีตาเอเตนะตเจนะสุวติหอนตุวารุวารันยุวารวารัตุวาราหานุานุตตะโรธรรมะวารังอเทสา,านิอิธัรมปีพุเธรัตนะปณีตาเอเตนะตเจนะสุวติหุนตุขีนางปาราน,งนา,างนาวังนาติสัมภาวางังวิรัตตะอิตายะติเกภระวสเมิง สิเตขีนาปีชาอาวิรุณหิขันธานิพาตินิพันติมีลายยะดายมปะทีโปอีธรรมปีสังเกตัตนังปณีตานเอเตนะสเจนะสุวสีหนตุยานีรากภูตามินสัมาตานิภูมานิวายยานิวาอันตาริเขตถาคาตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมัสสามาสุวสิหนสุ ยานิธาบูตานิสมาคตานิปุมานิวายานิวาอันตานิเคตถาคตาณเจวามนุษสัูชิตังธรรมังนามัสสามะสุวติหงุ่งปุญญานิธาบูตานิสมาคตานิปุมานิวายานิวาอันตานิเคตถาคตังเจวามนุษสัูชิตังสังฆานามัสสามะสุวติหงุ่งปุกครับพระดูพะวินิมยุตโตสาขสันตา ภาวะชิตโตสภะเวรามาติกันตตโตนิพุโตจะวังวะภาวะอพิตโยวิวัชันตุสภะโรโหวินาสตุมาเตภวัวันตรายโยสุขีทีรายุโุภาวะภิวาทนาสีลีสักมิจังวุฒาปัายะโทจัตตารธรรมมาวัตสันติอายุวันโนสุขังภาลางังอารที่สัะญ เอวเมตตังเกันตมัยยังพคกขวายะขายาัาหิหาติขายาสีเสสัตยิงพิสุสหสเอนะอัตุพขวาวิสุอามันเตสิสพันพิขเวอาทิตังจินจอตจินจะพิขเวสพางอาทิตังจักขุนพิขเวอาทิตังรูกาอาทิตาจักขุอินญาณาอาทิตังจัตขุสัมปะสุอาทิโต ยำบีทังเกิดสังสารปัจจายาอุปัจาติเวทาที่ตังสิปังวาทุกขังวาทุกขังวาสุปังวาตัมบีอาทิตังเขนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโดสภะขีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณนะสุเกปันิเทวีทุกเกโุมาณะสีอุปาญาติอาทิตตันติวะธามิสสตังอาทิตังสัตตาอาทิตัาโสตังวิญญาณนาอาทิตังโสตังสัมปัรสุอาทิตโต ยปีตังตตัสัมบัสาปัจจยาวปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขมัสุขังวาัำปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราขังขีนาโดตังขีนาหวังขีนาอาทิตังชาติยาชรามระเดนสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิโดมนเสหิอุปายาสหิอาทิตันติวัามิอาณาอาทิตตังกันดาอาทิตังกานา ตัณฑ์ต่งกานาสังบัตตพัจยาอุปัชาติเวทายตังสุขังวาตุขังวาตุขังมาสุขังวาตัมป์อาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาตุขีนาโมโตหังขีนาอาทิตังชาติยาฉราเมรุเนนะสุเกหิภริเทเวหิทุเกหิโหมนาสหิปุปายาสิหิอาทิตันติวะธาน ชิวหาอาริตาราษาอาิตาชิวหาวิญญาณาอาริตาชิวหาสัมปัสโสอาทิตตยัมปีฐังชิวหาสัมปัสสะขัดเจยาวปัจชาติวิทีต่างขังวาทุขังวาทุกขังมาสุขังวาอัมปีอาริตังเีนะอาทิตัาอาทิตัารักขังขีนาโตัวขีนามุหะขีนาอาทิตัาชาติยาชาลาวรลเนนัสุเกหิปันิเทวีหิตุเกหิโทมานสีหิอุปายาสิอาทิตาติวะธามิ กายูอาธิโตปตภาอาธิตากายยะวิญญาณังอาธิตังกายสัมปัตโสดอธิตูยมปิตังกายะสัมปัตสัปัญญาอุปชัาชิติวิราชิตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตัมปิอาธิตังเกีนะอาธิตังอธิตังรักขังกีนาโุขังกีนะโมังกีนาอาธิตังชาติยาชารามารณีนัสสุเกหิปะริเทวีทุเกหิโดมณหิอุปายะหิอธิตังติวะรามิ มโนอาทิโตธัมมาอาทิตาวโนวิญญาณอาทิตย์ัมโนสัมปัตตุอาทิโตยามผิทางมโนสัมปัตตสัพพยญาอุปัชาติเวทาทิตสุขังวารุขังวาอาตุขังมาสุขังวาตัมกีอาทิตังคนณาอาทิตังอาทิตังราชาีนาโดสังาีนาโมหังทีนาอาทิตังชาติ ินทัติเตสรปีนิพินทัติจยางควิญญาณในปีนิพินทัติจากโคสัมบัติปีนิพินทัติยังปีทางจะโคสัมบัติสปัจิยาวไฟชาติเวท้ายนีัทางังวาดูฝังวาอูกฝังมัาสุ่ังวาตามินปีนิพินทัติรตาะมินปีนิพินทัติสัตเทสปีนิพินทัติสูตรวิญญาณในปีนิพินทัติ สุดตสัมผัสเปีนีปนด้านติยมปีทางตุตสัมปัสตัปัญญาอุปัชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอุขังมาสุขังวาตัตสันมินปีนีเปนด้าติขณะนิมินปีนี้ปนด้านติคันเดสุปีนีปนด้านติขณะวิญญาณปีนี้ปินด้านติณะสัมผัสเจปีนีปนด้านติยาปีทางการนสัมผัสตัปัญญาอุปัชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอตุขังวาสุขังวา สามีปีนี่ปีนธาติชิวหายาปีนี่ปีนธาติธาเสีสุึกีนี่ปีนธาติชิวหาวิญญาในปีนี่ปีนธาติชิวหาสัมปะเสปปีนี่ปีนธาติยำปีทางชิวหาสัมปะสัพปัจะยาวปะชาสีเวทายตังสุขังวาตุขังวาตาตุขังนาสุขังวาัสามีปีนี่ปีนธาติกายญาสามีปีนี่ปีนธาติโหชาเพสุปปีนี่ปีนธาติ กายะวิญญาณนปีนิพินทัตติกายสัมปัสติปีนิพินทัตติยำปีทางกายสัมปัสสัปัจจะยาวปัจชาตติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขังอาสุขังวาจัตเจนปีนิพินทัตติมานาสังมิงปีนิพินทัตติกรรเมสุปปีนิพินทัตติมโนวิญญาณนปีนิพินทัติมโนสัมปัสติปีนิพินทัตติยมปีทางมโนสัมปัสสะปัจจะยาวปัจชาติวิทายตังสุขังวาทุขังวา อาตุขามาสุขังวะตัสเมงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราพาวิมุตติวิมุตสัมิงตัสสมมิงวิมุตตามิติญาณังหุติขีนาชาติภูสิตังพระมัจเรียังกตังกัลลินียาณปะรังอิทธาตายาติอิธานาติสีอิทธามวุจัตพักขวาอาตะมนาเตวิหูพักขวาโตภาจิตัง อพินันดุงอิมัสเมนจัปปานาเวยาสาราลัมมีปัญยะมาเนตัสะทิภุสาตตะอนุปาทายะอัตสีอัสเวหิกิตานิวิมุตติสุตินัตตะลันาสุตังเอวเมีสุตังเอกังสมะยังพักกวาภาลานะสัญญาเิหาติอิสิตตานน มิคดายตตะคุวะกะวาปัญจวัจจียีพิคุอามันเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปังจะอิธังพิกเวอัตตาอาพาวิสัสแลยิฐังรูปังอาบายทายะสังวัตเตยะกละเปิดตาลูกเปีอยวังเมรูปังหูเปีอยวังเมรูปังมาเอาหนูสีพิยะสมาตะคุวิคเวลูกังอนัตตา We are going กายายะสังวัตตยะรัอิทจะสัญยยะอิวังมีสัญญาโมตุอวังมีสัญญามาอาหสีติยะสมาจะผู้พิฆเวสัญญาอนตาตัสมาสัญญาอาบายทายะสังวัตตินาจารพัติสัญญายะอวังมีสัญญาโมตุอวังเมีวสัญญามาอาหสีติสังฆาราอนตาสังฆาราจะอีทางพิขเวอัสตาภวิสังสุ นายิส <an> ังสังขาราอาปาดายสังวัตเตยุงพรปพิตาจณาสังขารีสุเอวังเมสังขาราหงตุเอวังเมสังขารามาเอาเหสุนติยัสมาจะขู่พิกเวสังขารานตาปัสมาสังขาราอาภาดายสังวัตสันติน่าจะรับคติสังขารีสุเอวังเมสังขาราหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจย่างนีทางพิกเวอัตาอภวิสะนัยทางวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะลัเกะแต่วิญญาณเวังเมวิญญาณังหูตุเอวังเมวิญญาณังมาเอาหูสีติยะสมาจากหูพิกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภายทายะสังวัตตินาจากลับพะติวิญญาณใเอวังเมสัญญาณังหูตุ ยังมีสัญญานางาหุสีตินงกิมัญญาถาภิกเวรูปังนิจาวานิจาวาตินิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปัสสนามะธรรมกังฐ์นุตังสมานุปปติถุเอตังมะมะเอสุหามัตนิเอสุเมตตาติโนเหตังบันเตนงกิมัญญาดาภิกาเวเวทนานิจาวานิจาวาติ อนิจจาวันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังวันเตยัปนานิจังทุกขังวิปานินามะธรรมกันนั้นตังสมานุปปิตุงอตังมะมะเอสวามะจะมีเอสโมีอัตตาติโนอตังวันเตยังกิมันยะดาิสเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาวันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังวันเต ยัำปะนานิจังทุกสังวิปันธนามาดำมังกันนางทุกังสมานุปัสิตุลมีตังมะม่าเอสุวะรณมาะไมิเอสุวามีตาจีโนหิตังพันเตตังกินมัญญะสาวิสเวสังขารานิจาวานิจาวาสีนิจังาพันเตยัำปะนานิจังทุกสังวาตังทุกังวาต ขังพันเตยังปนานิจังทุกขาวิปารินามะทังมังกันลังนุสังสมานุปัสสิตุเอตังมะมะเอสุวามะเจนิเอสุเมยตาตีโนเหตังพันเจตตะมาติหะพิกเวยังกินติอุฟังสติตานังก้ปิดูฟานังอัดจตังวาหิทาวาอุลาลิกังวาสุขมังวาหินังวาปนิสังวายันโทเรสันติเกวะ ฟังรูปังมีสังม่าม่ามีสมามาสมีน้ามีสมตาติยีว่ามีสังยะถาวูสังสัมมัปัญญายะทาทพังยาการีเวทนาตีตานะรัปตุฟนาชิตตาวาพาหิาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหินาวาปัญจาวายาดูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังม่าม่า เรสุหามัะมีนาเมสุัตตาติเอว่าเมตังยะถาภูตังสัมฆปัญญายะทาทธพังยากาจิสัญญาติตานาคปัจจุบันาชตาวาหิตาวาอุลาลิกาวาสุตมาวาธินาวาปนิสาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนสังม่ามเนสุหามัะมีเรสุมี นาเมสวาตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตตพังเยเกจิสังขาราติตานะกัปจุปปนาชตาวาพาละวาภาหิทาวาอุลิกาวาสุขมาวาอินาวาปนิตาวายาทูเรเยทูเรสันติเกวาสัพพะอเพสังขารา เมตังมะมะเนสุหะมัสมิดนาเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะดาภูตังสัมมัปัญญาญาสัฏฐพังยังกินจิปัญญาณะอติตานาะข้าัจจุปัญนางอัจฉตังวาบาหิทาวาโอลาลิกังวาสุกุมังวาหินางวาปณิตังวายันโทเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเมตังมะมะเนสุหะมัสมิดนาเมสุอัตตาติ เีว่ามีตมาาังยะตาวูตังตังมัปัญญายะยะทะตัตถะะังเีวังปัสสังพีกเขเวสุตวาอริยะสาวโโรูปังรูปัสสินปินิพินทัตติเวทนายะปินิพินทัติสัญญายะปินิพินทัตติสังขารเรสุปินิพินทัตติวิญญาณสมงนิปปินิพินทตัตตินิพินทังวิราชาติวิราคาว,ว,วิมุตตจิตวิมุตตัสสมมิง วิบุตตานิติยาณมโหติขีนาชาติวุติตังปรมัจจริยังกตังการณนิยังนาปรังกิตตายาติปัจานาติติขิธาโมโกฎะภะคะวาอัตตามาปัญจวัคคียาพิคุภะภาวะโตภาติสังอภินันทุหีมาตมินจักปะนะเบยยกักรณนตมินปันญามานิปัญจวัคคียาลัง อานปทาย Hสจ นี้ไม่มุดจินสูงศษา